สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 4 เมษายนนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไทยลีก ราชบุรี FC พ่ายทรูแบงคอกยูไนเต็ด1-2 และนครปฐมยูไนเต็ดชนะลำพูนวอริเออร์1-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีก อันดับ 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 23 นัด 50 แต้ม 2 แบงคอกยูไนเต็ด 22 นัด 48 แต้ม 3 การท่าเรือ FC 23 นัด 45 แต้ม 4 BG ปทุม 23 นัด 38 แต้ม 5 เมืองทองยูไนเต็ด 23 นัด 34 แต้ม 6 ราชบุรี FC 23 นัด 32 แต้ม 7 ลำพูนวอริเออร์ 22 นัด 29 แต้ม 8 นครปฐม 23 นัด 29 แต้ม 9 ขอนแก่น 23 นัด 27 แต้ม 10 เชียงรายยูไนเต็ด 23 นัด 26 แต้ม 11 สุโขทัย 23 นัด 26 แต้ม 12 ชลบุรี 23 นัด 25 แต้ม 13 ประจวบ 23 นัด 23 แต้ม 14 อุทัยธานี 23 นัด 23 แต้ม 15 ตราดครับ 23 นัด 21 แต้ม และอันดับที่ 16 โปลิศเทโร 23 นัด 20 แต้ม ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ลิเวอร์พูลชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 3-1 และเชลซีชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4-3 สรุปตารางคะแนนในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันดับ 1 ลิเวอร์พูล 30 นัด 70 แต้ม 2 อาร์เซนอล 30 นัด 68 แต้ม 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 30 นัด 67 แต้ม 4 แอสตันวิลล่า 31 นัด 59 แต้ม 5 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 30 นัด 57 แต้ม 6 แมนยู 30 นัด 48 แต้ม 7 เวสต์แฮม 31 นัด 45 แต้ม 8 นิวคาสเซิล 30 นัด 44 แต้ม 9 ไบรตัน 30 นัด 43 แต้ม 10 เชลซี 29 นัด 43 แต้ม 11 วูฟแฮมตัน 20 ขอประทานไปครับ 30 นัด 42 แต้ม 12 บอร์นมัธ 30 นัด 41 แต้ม 13 ฟูแล่ม 31 นัด 39 แต้ม 14 คริสตัลพาเลซ 30 นัด 30 แต้ม 15 เบรนท์ฟอร์ด 31 นัด 28 แต้ม 16 เอเวอร์ตัน 30 นัด 26 แต้ม 17 นอตติงแฮมฟอเรสต์ 31 นัดมี 25 แต้ม 18 ลูตันทาวน์ 31 นัดมี 22 แต้ม 19 เบิร์นลี่ 31 นัด 19 แต้ม และอันดับที่ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 30 นัด 15 แต้ม ผลฟุตบอลลาลีกาของสเปน กรานาดาพ่ายให้กับทางด้านบาเลเซียไป 0-1 ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์โวเลนดัมเสมอเฟเยนูร์ด 0-0 RKC วักไว้เสมออัลเมเร่ซิตี้ 0-0 และอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเสมอโกเฮดอีเกิล 1-1 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ